สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ฟีฟ่ามหาลัยและตอนนี้ครับบินไกลมาถึงขอนแก่นเทปนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเทปที่ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าที่นี่เนี่ยมหาวิทยาลัยนี้ฮะเป็นมหาวิทยาลัยที่รวมเอานักศึกษาหน้าตาดีไว้มากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโอ้โหพูดแค่นี้พอเดาออกใช่ไหมครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบฟีฟ่าต้องรู้จักเขาสองคนนี้อย่างแน่นอนนะครับผมรวมถึงอีกหนึ่งคนครับที่ตอนนี้กำลังโด่งดังเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันทั้งสามคนเลยดีกว่าครับแขกรับเชิญของเราพี่แว่นเจดำและน้องไม้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊
เฮ้ยไปไหนเราโถ่เอ้ย
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมากครับ
โอ้ดูวุ่นวายพิลึกนะ
สวัสดีมากครับ
สวัสดี
โอ้โห
สวัสดีมากสวัสดีมากครับ
ค่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับมา
โอ้
พอแล้วครับพี่
เอาพอแล้วพี่พอแล้วพี่
พอแล้วค่ะ
ครับผม
ผมผมทางนี้
เราเป็นคนนอบน้อมเรียบร้อย
อ่า
ครับ
อ่าเราก็ต้องแบบว่านะ
ครับผม ใช่ครับ
ต้องสวัสดีต้องทักทายกันนะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ฮะอันนี้เราผ่านการทักทายแบบไทยไปแล้ว
สวัสดีด้วยครับ อ่า
เราทักทายแบบฝรั่งกันบ้างดีกว่า
ยังไงฮะ
อ่า
เดี๋ยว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 
อะไร
ผมเป็นผมเป็นตัวแทนชายไทยทั้งประเทศเหมือนกัน
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผม ปกป้องปกป้องใจเย็นพี่
Shake hand
อ่า
เออ
ก็ก็ยังดี
ก็ยังดี
ไป
แบ่งเดี๋ยว
ไปกระดมไปกระดม
เอียงอะไรอะไร
เดี๋ยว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 
เอาใส่กระเป๋ากลับบ้าน
โอ้โห
เอากลับบ้านดีป่ะ
มึงไอ้ขนาดนั้นมาบอเออนะ
โอ้โห การแสดงล้วนๆไม่มีอะไร
แต่ไม่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆ
น้องน้องไม่ได้คิด
น้องน้อง
กับน้องมาเนี่ยคือผมไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คือพูดดีๆดิพี่แจ๊คพูดดีๆเออ
อ๋ออ๋อ โทษโทษ
โอ้โห
ไอ้มือบ้ามือไม่รักดีเอ
โอ้โห ต้องบอกว่ามือเลว
อ มือเลว
เออ
เออ
มือมันชั่ว
ใช่
เออ
ไม่ใช่มือนะ
สวัสดีน้องมา
มึงอะไร
นี่นี่เดี๋ยวก่อนที่มขอเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่รวบรวมหนุ่มชายหน้าตาดีไว้มากที่สุดในภาคอีสานจริงไม่จริงพวกเรา
ครับโอ้
เอาจริงปรบมือดิปรบมือ
แม่งแม่งแม่งรอเข้าทีมน้องไมค์กูดูแล้วอ่ะ
พวกเขา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อไหมกลุ่มเนี้ยเดี๋ยวแตกคอกันเอง
กุยกุยกุย
เพราะมัน มันได้คนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันได้คนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ที่น้องไมค์เป็นคนเลือก
อ่าว่าเลือกใคร
ครับ
ว่าจะเลือกใครเข้าทีม
อ่า ใช่ใช่
เป็นผู้ชายที่น้องไมค์เลือกอ่ะ
โอ้
แค่แค่
ยอด
ย
ประโยคนี้มาก็แบบเฮ้ยกูน้องไมค์เลือกกูนะเว้ย
ไม่ต้องชนะไม่ต้องแพ้แต่วันนี้กูกูไมค์เลือกกู
เออ
กูฟินแล้ว
เออ
แค่นี้
จบตรงนี้เลย
ก็แค่นี้
ไม่ต้องแข่งก็ได้
ครับผมวันนี้เกมของเราเนี่ยนะฮะยังไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่สิ่งที่อยากให้คุณทำก่อนอย่างแรกคืออะไรไหม
ครับ
อะไรฮะ
ไปหาเพื่อนร่วมทีม
อ๋อ
เราเจอเป้าหมายแรกของเราแล้วค่ะ กลุ่มข้างหลังกลุ่มข้างหลังต้องได้แน่นอนเลยวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครว่างคาบแบบว่าบ่ายตั้งแต่สองโมงถึงสี่โมงมั้งคะ ว่างหมดเลย อยากไปเล่นด้วยกันไหมคะ แต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันต้องได้แค่คนเดียวอะค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะไปดูกันว่าใครจะมาอยู่ทีมเจ๊ดำนะในรายการฟีฟ่ามหาลัยนะจ๊ะไปไปตามไปดูกันเพื่อนร่วมทีมเจ๊ดำจะเป็นใครนะจ๊ะเอ๊หรือว่าหรือว่าเราเจ๊ดำจะเลือกหนุ่มๆได้ไหมเขาทีมงานอนุญาตป่ะไม่รู้เนาะ อย่าเลยเอาตามกติกาเขาดีกว่า
นะโอเคพี่แว่นได้โจทย์ก็คือหาเพื่อนร่วมทีมที่เป็นผู้หญิงหนึ่งคนในมขแห่งนี้นะเดี๋ยวไปหากันเลยดีกว่า ตามมาต้องเลือกแบบ เด็ดๆนะฮะเด็ดๆ
โอ้น้อยออกโอ้น้อยออก สองคนเป่ายิงชุบ ใครจะได้เป็นคนที่ไปช่วยไม้ทำภารกิจนะคะหนึ่งสองสามเป่ายิงชุบเจอผู้ชนะแล้ว ผู้ชนะของเราในวันนี้นะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพนครับ
ชื่อแพนนะคะ ได้แล้วปิ๊งปอง
สวัสดีครับ รู้จักฟีฟ่าออนไลน์ไหม
ทีมเตะบอลอะไร
อ้าวรู้จักรู้จักรู้จักเกมเตะบอลรู้จักเกมเตะบอลด้วยเป็นไงก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมฮะ กินด้วยได้ไหมฮะ
เหมือนจะดูดีแต่ดูน้องเขาเหมือนติดมือถือไปนิดนึงไม่ได้สนใจเราเลยฮะนั่งกันสี่คนนี่เล่นแต่มือถือเลยอ่ะ ไม่เอาดีกว่า เกรงใจน้องเขาเดี๋ยวเราวนไปเรื่อยๆนะฮะ มากับแฟนนะฮะเพลง Big Ass ขึ้นมาเลยอันอันรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเสี่ยงแต่คง
เจอแล้วฮะ นี่ไหมนี่ไหมนี่มีพัดด้วยมีพัดด้วย อ่าแล้วดูสีผมนี่แบบ แปลกตาแปลกตาคนนี้เลยไหมคนนี้เลยไหมสวัสดีจ้า ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ยนี่ชื่ออะไรจ๊ะ
พลอยค่ะ
พลอย
เฟิร์นค่ะ
เฟิร์น
โยโมด
โยโมดโอ้โหชื่อไฮโซมากน้องพลอยว่างอยู่ไหมจ๊ะตอนนี้
ค่ะ
ฟีฟ่าออนไลน์กับเราหน่อยไหม
อืมเกมอะไรอะคะ
เออสักหน่อยเนี่ยฟีฟ่ามหาลัยร่วมเล่นเกมแบบเจ๊ดำหน่อยโอเคไหม ได้นะได้แล้วได้แล้วนี่น้องเนี่ยสีผมสวยเลยเออมามามาลุกมาลุกมาเพื่อนๆเดี๋ยวให้กำลังใจได้นะนั่งจดเลคเชอร์ลอกเลคเชอร์ลอกหรือจดอยู่เนี่ย อ๋อจดแหมเสียงสั่นเลยนะบอกจดเลคเชอร์มาน้องพลอยมาเชิญเลยจ้ะ ได้แล้วได้แล้ว
ยังไม่กล้าเข้าไปใกล้เขามากับผู้ชายขอตีวงก่อนตีวงก่อนพี่ อืม หน่วยก้านดีเดี๋ยวเราลองไปถามกันสวัสดีครับสวัสดีครับขอรบกวนแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่ทราบว่าช่วงสองโมงถึงสี่โมงเนี่ยว่างหรือเปล่าเลย
ว่างค่ะ
ว่างเนาะ แฟนกันหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะเป็นเพื่อน
เปล่าครับเพื่อนเพื่อนกัน
เฮ้ยเพื่อนกันสบายละทีนี้อะโอ้โหกูเก่งไปหมดเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตยืมตัวเพื่อนนิดนึงได้ทีมแล้วนะครับ
และตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราครับก็ได้คู่ที่เหมาะสมเป็นที่เรียบร้อยเชิญทุกคนมา
เอ๊
ไอ้ปรบมือดิปรบมือ ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ แต่อันนี้อะไร คุณไปควงเข้ามาคืออะไรคุณควงเข้ามาอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
ใช่
คุณแน่ใจนะฮะลูกสองเมียสี่หมาที่บ้านอีกแปดตัวนะฮะ
ดูแลไหว
ดูแลไหวเหรออ่
ฮะ
คอน control ได้ทุกอย่าง control ได้
า control ได้ control ได้สเปคผู้ชายในฝันของเราหน้าตาเป็นยังไงฮะน้องเกด
บอกไปเลยว่าไม่ใช่สามคนนี้
ชอบอะไรชอบแบบไหน
ชอบตีตีค่ะ
อ่า
ตี
เข้าทางหนึ่งละ
ไปแล้วหนึ่ง
และแล้วยังไงต่อยังไงต่อ
ต้องสูงสูงค่ะ
อ้าวเรียบร้อยตกรอบตกรอบเลย
อ้าวไอ้เตี้ย
เอาสูงขึ้นมาก่อนก็ได้กูจะได้ไม่มีความหวัง น้องพลอย
จ้า
นะผู้ชายในสเปคเราเป็นไง
เซอร์เซอร์เซอร์เซอ
ชอบแบบเซอ
เฮ้ย
ร์
อย่าใส่สูทดิเซอร์ต้องถอดสูท
ร์ เออ
ไม่ไม่ได้ซักผ้ามาสองเดือนแล้ว เฮ้ย หัวเซอร์อันนี้ถอยอันนี้ถอยไม่ใช่
เอาละ
ลุ้นลุ้นข้อต่อไปก่อนเซอร์ข้อต่อไปอะไรจ๊ะ
เลยเข้าต่อไปเข้าต่อไป
สูงค่ะสูงค่ะ
อ้าว อ้าว
สูง
วันหลังรบกวนสองคนเนี่ยช่วยเอาสูงขึ้นมาอย่างแรกเลยกูจะไม่ต้องถอดสูตรเหนื่อยอ่ามาดูฝั่งนี้ดีกว่า
ไปทางนู้นไป
ฟังใหม่
ตัวเองชอบแบบไหน
ชอบแบบพี่ไม้ชอบแบบพี่ไม้
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
แป๊บนึงนะพูดตรงนี้เหมือนมึงหวังอ่ะ เออ
มีกองเชียร์มาด้วยค่ะชื่อแพนชื่อแพนคนนี้ขอเสียงกองเชียร์หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ อันนี้ชื่อแพน อ่ะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าพวกมันไม่ยุติธรรมไม่เท่าเทียม
ครับ
อ่ะมึงเรียกเสียงเชียร์เพื่อนมึงเองดิอ่ะเรียก
ขอเสียงเชียร์หน่อย
เพื่อนแม่งจะร้องไห้แล้วจะร้องไห้แล้ว
จะร้องไห้โอ้ไม่ต้องร้องนะคะ
โอ้โห
โอ้ ย โอ้ย โทษนะครับโทษนะครับมึงได้เยอะกว่ากูตั้งแต่ต้นรายการกูมาถึงจับมือเดียวมึงมีอ้อแต่อย่างแรกตอนนี้ที่คุณจะต้องทำครับ
ฮะ
นะฮะก็คือการเลือกอุปกรณ์ในการเดินทางไปทำภารกิจ
อ๋อเขาเรียกว่าเครื่องทุ่นแรง
เครื่องทุ่นแรงของคุณ
ตัวช่วยตัวช่วย
โอ้ ทีมงานเขาเขามีเช่ารถหรูเช่าบิ๊กไบค์อะไรมาให้นะ
นี่นี่นี่
สองเนี่ยคุณทำภารกิจเสร็จเนี่ยนะครับจะมีคำใบ้ เพื่อที่จะบอกว่าคุณจะต้องไปตรงไหนอะไรยังไง
อ๋อ
และภารกิจที่จะตัดสินว่าใครจะชนะเนี่ยภารกิจสุดท้ายคือมาหาคนที่มีนะฮะยอดตามใน ไอ จี เยอะที่สุด
อ๋
อ๋อ
เอาละครับขอเชิญราชรถของเรามาเลยครับผมมา
อสุดยอด
เอ๊
เฮ้ยพี่แม่นทำไมเสียงมันเงียบหายไปแล้วอ่ะ
ดิวบิ๊กไบค์ไว้
เออ
นี่ไง
พอดีไปเทโค้งตรงทางเข้า ก็เลยติดต่อเอาตรงนี้ของลูกชายแม่ค้าข้าวร้านแถวนี้เอามาก่อนอ่า
อ๋อที่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กร้องคือไปขโมยเข้ามา
ใช้ยืมมาก่อนผมมีไม้สั้นไม้ยาว
จัดไป
โอ้
อ๋อซุ่มซุ่ม
ใช่ใครจับได้ไม้ยาวมากที่สุดนะฮะมีโอกาสเลือกคนแรก
อ่า
โอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเทียบก่อนว่าอันไหนไม้ไหนยาวสุดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเทียบน่าเกลียดน่าเกลียดหันหลังเทียบสิไปหันข้างสิเออ
โอเคเอาละครับอ่ะเดี๋ยวให้ไม้เลือกจับไม้ที่ยาวที่สุดก่อนนะครับว่าเป็นอันไหน
ได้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 ใช่ใช่
ครับ
นะฮะเดี๋ยวให้ไม้เลือกก่อนเลย
แจ็คอ่ะแจ็คแจ็ค ถ้าอย่างเงี้ยพระแจ็คหยิบให้น้องเลย
อะ
อยากให้น้องไงให้ไหนให้น้องเลือกเลยถ้าหยิบอย่างนี้
เออ ไม่คนเราโตแล้วต้องมีโอกาสเลือก
ใช่ใช่
นะฮะ
นี่นี่
นี่แหละนี่แหละเจ้าของสโลแกนโตไปไม่โกงนะ
นะฮะเข้าสถานการณ์ณปัจจุบันเลยนะโปร่งใส
เป็นยังไง
โปร่งใสตรวจสอบได้
ฮะ
มันอันนี้มันไม่ต้องตรวจสอบสิ
อ้าวเลือกครับ
นี่หนูเลือกหนูเลือกสีเขียวอยู่แล้ว
อ๋อโอ้โห
เห็นเห็นกันอยู่
เฮ้ยนี่อันยาวสุดปรบมือนี่อันยาวสุดเออ
อันนี้
อ้าวที่เหลือสองคนอ่าเลือกกันเอาไหน เลือกกันเลือกกันเลย
เฮ้ยทาบอยู่ดิโอ้กูสั้นสุดอีก
สองคน
เอาไปแล้วดีแล้วมันโยนตรงนี้มันไม่โยนให้เราวิ่งไปคาบมาก็ดีแค่ไหนแล้ว
ในเกมแข่งขันนี้เหรียญฟีฟ่ามหาลัยจำนวน ยี่สิบ เหรียญได้ถูกซ่อนไว้ในสนามกีฬาแห่งนี้ โดยผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมนั้นจะต้องหาให้ได้ครบ ห้า เหรียญเพื่อนำไปซื้อคำใบ้สำหรับด่านต่อไป
เอาละครับตอนนี้ ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเข้าที่ เวลาหนึ่งชั่วโมงเป็นของคุณถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเตรียมตัวให้พร้อม
โอ้ยพร้อมนานแล้วเนี่ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ตะคริวจะขึ้นแล้วเนี่ย
โอเคข้างหลังพร้อมไหม อ่าถ้าพร้อมแล้ว
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรา
โอ้ยเยี่ยงงอ ฝั่งโน้น
บอกแล้วเนี่ยไม่ได้
อันนี้ตามไปเลยเหรอครับตามไป
ภาระชัดๆ
เรียกประกันทำประกันชั้นเลย
ทำชั้นลอยไหม
โอ้โหเอาขึ้นไปอีกครึ่งชั้นนะ
อ้าว
น้องลูกเกด
ดูแผลดูก่อน
ไม่เอาไปซื้อกาแฟให้พี่หน่อยได้ไหม
เฮ้ยคุณทำงานคุณเล่น
ฮะ เอาเหรอ
เฮ้ยไม้ก็ไปถึงไหนตรงไหนแล้ว
อยากสุขภาพดีเชิญที่นี่ที่ไหนคิดไว้
เออ สปาสปา อะไรนะฟิตเนสเหรอ
ไม่ในมอมีฟิตเนสด้วย
สุขภาพดีด้วยพี่ เฮ้ยมีฟิตเนสไปดิไปดิแล้วรอได้หนึ่งชั่วโมงไปดิเฮ้ย
ไปที่ไหนดีลูก
หนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นสวนเทเลทับบี้หรือว่าตรงตรงนู้นอ่ะ
เออ เทเลทับบี้มันมีอะไรที่เกี่ยวกับสี่คูณร้อยไหมอ๋อถ้างั้นน่าจะเป็นสนามเป็นลู่วิ่งสนามกีฬาอยู่ไหน
อ่านะ
สี่คูณร้อย
จ๊ะ สี่คูณร้อยสนามกีฬา
น่าจะเป็น
สี่คูณร้อยเนี่ยเป็นอ่า
แจ็ค มีอะไรบ้าง
สี่ร้อยคูณร้อย
อ่าฮะฮะไม่เกี่ยวนะ อันนี้ใต้ดินเต็มๆเลยนะ
ครับผมเอาไปดิไปดิไป
ไป โอ้ภาระชัดๆเลยตัวนี้
คำใบ้ของเราชูให้กล้องดูหน่อย
คำใบ้ครับกีฬากีฬาเป็นยาพิเศษนะครับ
ซึ่งแน่นอนพอพูดกีฬาปุ๊บรู้เลยว่าเป็นอะไรใช่ไหมคะที่ไหนคะ
ไปสนามกีฬาครับ
เย้ไปค่ะ แต่ว่าไปไอ้เครื่องนี้มันก็ ไม่ได้ทุนแรงอะไรเลยเหนื่อยกว่าเดิมอีก
เราเราต้องไปไงที่เร็วสุด
เดินตรงไปเลยค่ะ
เดินตรงไปเหรอไกลไหมลูก
ค่ะ ก็ไม่ไกลค่ะประมาณ
ไม่ไกลนะ
สองร้อยเมตร
อื้อหือ ภาระล้วนๆโอ้โห นึกว่าฝึกคอร์สมนุษย์กบ ครับ
พี่แว่นเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แว่น เราไปที่ของเราดีกว่าพี่แว่น
ที่ไหน
นี่ไงหอพักนักศึกษา
โอ้ยเฮียรออะไรอะไหนอะ ฮะ
ไปไหนหอพัก
เอ้า
ไปไหน ไปไหนหอพักไหนยิงไหน
ทำงานก่อนพี่แจ็ค
เอาละ
เดี๋ยว mark ไว้เดี๋ยวปักหมุดไว้ปักหมุด
มันจะต้องเป็นที่ที่เราคาดไม่ถึง เราจะต้องกระจายกันหานะคะแล้วดูสนามฟุตบอลนะคะ ใหญ่โตมโหฬารมาก นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ ฟ้าแก้วเซเว่น
อ๋อโอเคแปลว่าเราต้องไปหาเหรียญนะถ้างี้แปลว่าเราเจอแล้วถูกแล้วใช่ไหมมาถูก
ตอนนี้เราทิ้งห่างทีมเจ๊ดำไปไม่เห็นฝุ่น ไม่ใช่ว่าเรานำแล้วเราอะตามเขาโอเค โจทย์ไม่น่าจะซ้ำกันนะพี่ว่าแต่ละแต่ละคน ฟิตเนสถึงแล้ว
ฟิตเนสถึงแล้วครับ
ต้องหาแล้วเฮ้ยกำลังใช่ปะเนี่ย ต้องเป็นชุดนะ
แว่นทำไรอ่ะ
โอ้โหหาหาคนที่บอกคำใบ้ต่อฮะ
ถามเบาะแสจากลี่ได้
ตรงนี้
อ่า
ตรงนี้มีชายที่แบบ ไม่เหมือนชาวบ้านที่แบบเขาแต่งตัวเป็นเหมือนไอ้เหี้ยเจอละ ไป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 หมดไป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 
ไม่ช่วยอะไรเหรอ
ไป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 
ลี่ลี่ขอบคุณมากลี่
โอ๊ย ลิงมองหน้าเราเลย
ไปด้วยไปด้วย
อยู่บนสแตนหรือเปล่า
ไม่สแตนก็ตรงนู้นน่าจะมีแน่
ๆดูตรงนู้นดีกว่า
ขวามือไม่ใช่
คุณแพนได้ยัง ได้กี่อัน ฟีฟ่ามหาไรมหาเหรียญไง หายากจังเราว่าต้องมีตรงโกสักอันหนึ่งเนี่ยแหละ แพนกลับกลับกลับ ได้แล้ว
นี้นะครับ
ไหนครับไหน
แบบนี้เลยฟีฟ่ามหาลัยครับผม
อ๋อเป็นโลโก้นี้เลย
ใช่ครับ
อยู่ในสนาม
ถูกต้องครับ
รวมถึงไอ้ที่นั่ง
ทั้งหมดมีแค่ยี่สิบเหรียญเท่านั้น
คุยเยอะว่ะเร็วคุยเยอะ
เอาแค่ห้าครับ
ผมสายคุยอ่ะพี่แจ๊ค
เดี๋ยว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 พี่แว่นพี่แว่นนี่น้องเกดมานี่ พี่แว่นพี่แว่นรอข้างนอกเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันผิดกฎหมายอะไรที่นี่เขาห้ามเข้า
เหรอ
เนี่ยเขาห้ามเอาหมาเข้าดิ
อ้าวชิบหายแล้วฝากด้วยแล้วกัน
รอนี่นะเดี๋ยวผมไปกับน้องเกดข้างใน
อ้าวเดี๋ยวปูเสือน้ำมันแล้วก็เปิดพัดลมเย็นๆไว้เลย
รอเลยรอเลย
เดี๋
ยวกลับมาปั๊บคงเค้งคงเค้งพวกเราสามคนนะเอ้ยน้องเกดอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็กลับ อะไร
ได้ยังอ่ะ
ฮะยัง
อะไรไปไหนมาดูดิไหนดูดิ
เฮ้ย ไม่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 ซื้อต่อซื้อต่อ สี่สิบสี่สิบ เราต้องไปหาแล้ว
ไปดิไปดิ
คือทีมเรามัน
ช่างมันช่างมัน
คือทีมเราไม่เอาอะไรเลย
เออ
พลอย เจ๊ดำว่าเราแยกกันหาดีไหม นะ เอางี้งั้นหนูไปทางนู้นเดี๋ยวเจ๊ไปแถวนี้
ค่ะ โอเค
เราต้องหาให้ได้ห้าเหรียญนะฮะ
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย ได้แล้ว
ทำไมเราไม่เจออะไรเลยล่ะ
ที่สอง
เจอไหม
เราจะไป
พอเจอยังกี่อัน สองอันแล้วเว้ยทำไมทางนี้ไม่เจอเลยสักอันวะเนี่ย
เราจะ ไปเอายังไงนะ ขึ้นมายังไง มันเอียงไปอะ ตรงนี้ค่ะแต่เอาไม่ได้มันสูง
ไหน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 
นี่ อันที่สามมาแล้วโอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้
เฮ้ย
แล้ว
กี่อันละ
สี่แล้ว
เฮ้ยอันนี้อันสุดท้ายครบแล้วนี่หว่า
ใช่ เรายังไงอะ
เฮ้ย โอ้โห เอาละ เล่นซะหอบละ คริส
ได้ไหมคะ เอ๊
yes ไป ครบแล้วไม่เสียงเป็นงี้วะ
มัวแต่คุยไงทีมผมเนี่ย มองสูงสูง
เป็นไงไอ้แก
กี่เหรียญแล้วพี่
เป็นไง
ฮะ
เฮ้ย
ได้กี่เหรียญแล้ว
เฮ้ยครบแล้ว
กี่เหรียญแล้วอะครับโอ้ยมันหน้าตายังไงขอดูหน่อยดิ
ครบ โอ้ยแม่งรู้ทันไอ้เลว
มองต่ำๆ <laughs> เอาเจอแล้วเจอแล้วน่ะ
อ๋อ สองละ
นี่ไงหนูกำลังไขคำใบ้อันที่สองอยู่
คำใบ้
สิบสองยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบเก้าสามสิบสามหกสี่สิบหกปี
อะไรคือสี่สิบหกปี
มีอาคารอะไรที่แบบสี่สิบหกปีไหมคะ
คิดดิ สี่สิบหกปี อ่าอ๋อบวกผิดเราอะบวกผิดเราบวกใหม่ดิ
เดี๋ยวนะ
ห้าบวกเจ็ดเป็น
สิบสอง
สิบสองบวกแปดเป็น
ยี่สิบ
ยี่สิบบวกสี่เป็น
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่บวกห้าเป็น
ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่บวกห้าเป็น
ยี่สิบห้า
เดี๋ยวงงละงงละ
สี่สิบหกปี
เฮ้ยงง ห้า
บวกเจ็ด
บวกเจ็ด
บวกห้าบวก
บวกห้าบวกห้าเนี่ยมันห้าสิบปีแกบวกอะไรของแกวะ
สี่สิบหกปีอ้าวห้าสิบปี แห่งความรัก
ถ้าบวกได้สี่สิบหกพรุ่งนี้ก็เลยไม่ได้ไอ้บ้า
เฮ้ยปกติหนูบวกเลขไม่พลาดเลยนะ
เหรอ
เพื่อนๆเรียก ดับเบิลยู เจ My Calculator
และตอนนี้อะ
ดับเบิลยู เจ My Calculator อะไรก็ไม่รู้
<laughs>
ตากล้องฟิตกว่าเจ๊เยอะเลยอะ วิ่งแซงเฉยเลยวะ
ยังไง
ได้ไหม
ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคุยกัน
โอ้น้องพลอย
สุดยอดเลยลูก
หนูชมพูมากหน้าชมพูมากหนูสูบฉีดมากพูดเลยลูก
อ่ะเดี๋ยวให้กรรมการลูก
เออ
ห้าอันครับผม
ครบ
เหนื่อยไหมถามจริงเหนื่อยไหม
คำใบ้ต่อไปครับ
ทำไมต่อไป
พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์
เฮ้ยถูกทางแล้วเพราะนี่เรียนคณะวิทย์
ตึกหลอด
อะไรนะ
นั่นคืออะไรมันคืออะไร
อ่าเป็นสถานที่ตั้งของพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ใครค่ะ
รัชกาลที่หก
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ท่านดูดวงดาวดู อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เออที่เรื่องที่เกิดที่ว่ากออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มีอะไรคุยกับคนนี้
ใช่ป่ะ
เออคุยกับน้อง
ใช่ไหมเออแล้วมันตึกของวิทยาศาสตร์เราด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ต้องไปสิ
เออรีบตามเขาไปดิ
อ๋อนั่นตามเขาใช่ไหม
นี่ถ่วงเวลาเขาไว้นานมากเลยนะจริงเขารู้ตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่ถ่วงเขามึงถ่วงกูอยู่
ถ่วงอยู่นะอ่ะรีบไปรีบไป
ครบแล้ว ผมกับน้องเขาครบกันแล้ว คนละครบคนละครบ
แม่แล้ว
มาพี่
คำใบ้ต่อไปของเรา
สถาปัตยกรรมแบบลอฟผมว่าเราควรไป
ไม่ใช่น้องยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหน
เออใช่
ไปทางไหนไปทางไหน อ้าวนำไปดิเร็วรีบไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถก่อนเอารถก่อน
มองหากรรมการนั่น
กินอยู่ครับ
กรรมการมีน้ำกินไหม
ในด่านสุดท้ายนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องถูกปิดตาและคลำหาลูกกอล์ฟในถังน้ำที่เย็นเฉียบโดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องจับให้ได้ลูกกอล์ฟสีแดงเท่านั้นและเมื่อสำเร็จกลับไปที่เส้นชัยเพื่อตามหาบุคคลที่มียอด Follow Instagram เยอะที่สุดผู้ชนะจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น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 
ไหนวะ
นั่นแหละ
มีปะ อ๋ออุ้ยมือชา เอาค่ะ
นี่เด็กทินเด็กทินพาไปทางลัด เดี๋ยวดูนะว่าจะลัดหรือเปล่าตะกี้บอกไม่ไกลทิ้งแล้วใกล้กว่าขอนแก่นมากรุงเทพอ่ะนะ
เดี๋ยวขอแวะกินน้ำก่อน
ชัวร์ปะเนี่ย
เราเราชิลทีมนี้ ขายไงครับ อ่าน้ำโค้กครับ โอ้ไม่ใช่ว่าเอาของมาแล้วตังไปอ่ะ
ตู้อยู่นี่จับมือจับตู้โอเคอ่ารูอยู่นี่ โอเคนะ
ค่ะโอ้เย็นจัง
เข้าไปหาตัวเข้าไปหาตัวเองเข้าไปหาตัวเองมือไปหาตัวเองอ่านั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เนี่ย
อ่าแจม สะดวกสบายง่ายดายที่สุด
บอกไม่ไกล
ไม่กติกาเขาก็บอกว่า เรียกรถเรียกอะไรก็ได้รถมารถมาใช่ เฮ้ยอยู่ข้างหลังเขาไหลไอติมนี่ไง
ที่ให้เราไปไหมฮะ ข้างหลังรถเหรอขึ้นได้เหรอ
ไปไปตึกห้าสิบได้ไหมพี่
ดูสภาพรถสภาพคนและสภาพต่างๆนานาไม่มีแรงแม้แต่จะเข็นรถแล้วค่ะ
โอ้ยรู้อย่างนี้จุ่มนานแล้วเย็นเย็นโอ้สบายมากเลยอ่ะ
ขยับฝั่งซ้ายนิดนึงค่ะฝั่งซ้ายค่ะอีกไม่ค่ะอีกลูกหนึ่งลูกนึงค่ะค่ะ
นี่ นี่
ได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห มือมือเกือบมือเกือบชานะฮะ
เย้
ไอ้ใบไม้ร่วง ไอ้ทวงหนี้ไม่เคยได้ ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอติมหัก
เราเราเรากินน้ำมาด้วยกันนะเมื่อกี้คือแบบเราเหมือนจะสนิทกันนะ
กูมันกาก
โอ้โห
กูไม่ได้หรอก
โอ้ย
ไอ้กากฟีฟ่า
แบบนี้ถอดเสื้อมาเลยดีกว่าโอ้ด่าอย่างอื่นได้ด่ากากฟีฟ่านี่ขึ้นเลย
เหรอเหรอ
โอ้โห
ง่ายๆเลยคุณมาที่หลังนะนั่งรอกันก่อนสองคน นั่งรอนั่งรอกันมา
นั่งไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นั่งรองนี้นะอ่าหนูยืนรอเขาไว้นะเออ
แล้วเมื่อไหร่จะได้จะได้ไปเนี่ย
ถ้าไม่มีใครส่งเสียงเรียกไม่ต้องไป
ครับ
สำนึกความกากของตัวเองอยู่ตรงนี้ เข้าใจไหม
ครับ
เจอสามสาวเนี่ยอย่างน้อยสามคนเนี้ยเล่นในเล่นจีป่ะคะ เล่นไหมเล่นไหมเล่นนะสามคนรวมกันน่าจะเกินสักสองร้อยน่ะคนตามอ่ะดูทรงกันนะสามคนเนี้ย ใครมีคน follow ไอ จี เยอะที่สุดแจมเหรอน้ำแจมมีคนตามเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่นะ เกือบเก้าร้อยโอเคเอาวะเก้าร้อยวัดดวงไอ้พี่แว่นมันไม่ถึงหรอกคนใหญ่พี่แว่นอ่ะหาเต็มที่ก็สองสามร้อยคน
สวัสดีครับ อ่ะนั่ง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 สวัสดีครับ ชื่อเล่น อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่อะ
จิ้มหน้าดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้หาคนมี follow ไม่มาขอลงขอไลน์กันบ้าบอเรามีแฟนมีลูกมีเมียแล้ว
บ้า มาไม่นี่นี่
ฮะ น่ารักว่าโอ้ยเน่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 
เราเจอคนใส่เสื้อบอล โทษนะคะ ขอถามยอด follow ในอินสตาแกรมหน่อยค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่คะ
สองร้อยสิบเจ็ด
เท่าไหร่คะ สองร้อยสองไปค่ะเราไปหาเป้าหมายต่อไปกันลุยขอบคุณนะคะ
ตอนนี้ได้เวลาแล้วมาตัดสินกันดีกว่าว่าใครได้ยอด
ค่ะ
follow ไอ จี เยอะที่สุด
เจ๊มั่นใจมาก
เจ๊ของเจ๊ก่อนนะ
เดี๋ยวของเจ๊ก่อนเลยบอกเลยเต็มเต็ม
เท่าไหร่
แปดร้อยเจ็ดสิบแปดร้อยแปดสิบอ่ะ
เท่าไหร่ก็ช่างแต่ตอนนี้ยอดความน่ารักในหัวใจพี่ให้หนูเต็มร้อย
โอ้โห
โอ้ พี่แว่นพี่แว่นพี่แว่นอ่ะถ้าแจ็คเอาไปกินอีกแล้ว
ถ้าแจ็คนี่กวาดเรียบ
อ้าว พี่กากเอ้ยใช่พี่แว่น พี่แว่น
ครับ
ของเราเท่าไหร่
follow เท่าไหร่
หนึ่งพันสาม
หนึ่งพันสามร้อย
พันสา ม
โอ้ นี่เฉือนไปนิดเดียว
เฮ้ยเดี๋ยว
ค่ะ
แล้วไหนนะคุณไม่ได้พาใครมาเลยอะไรไง
พามา
โกงวะเนี่ยโกงวะเนี่ย
ไหนไหนไหน
ไม่โกงหนูอะฟลุกมากที่หนูไปเจอเพราะแบบ
เออ
อ๋อโอเคโอเคปุ๊บ
ยอด follow หนูไปถามเขาว่าเล่นอินสตาแกรมไหมคะเขาบอกว่าเล่นถาม
อืม
เฮ้ย
ยอดยอด follow เท่าไหร่เขาบอกสองล้านหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยยอด follow สองล้านหนึ่ง
หนูตกใจมาก
บ้าแล้ว
เหรอ
เขาใช้ชื่อ ไอ จี ว่า ดับเบิลยู เจ ไม อะค่ะ
โอ้นั่นนั่นมึงนี่
ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่น้อง
นี่น้องเอง
ไม่คือกูนี่มโนเลยโอ้โห
เออ
นึกว่าจะมีช้างเผือกโผล่ขึ้นมาอีกเชือกนึง
เออเออในขอนแก่นนี้นะ
โอ้สองล้านเลยเหรอ
สองล้านหนึ่งนะ
ช้างเผือกนี่แหละช้างบ้านเรานี่แหละ
ช้างบ้านเลยนี่แหละ
เอาเป็นว่าความผิดของเขาเอง
แจ็คอีกแล้วนะ
คือเขาอะพูดกว้างๆว่าให้มาหาแต่ไม่บอกเอาใครใคร
อ๋อ
อ๋อไม่
ก็ได้
ตัวเองก็ได้
นี่
ใครก็ได้
ตั้งแต่จับไม้สั้นไม้ยาวตั้งแต่ใบ้คำนี่มาเปิดตรงนี้เขาอีกโอ้สุดยอด
เอาเป็นว่าในเกมนี้ครับเราได้ผู้ชนะแล้ว
ครับ
นะไม่ว่าจะด้วยประการใดก็ตามครับคนที่ชนะใช้ชื่อ ไอ จี ว่า ดับเบิลยู เจ วาย ดูแล้วคนที่พ่ายแพ้มากที่สุดครับจะเป็นใครไม่ได้นอกจากอีเจดาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงนะ
ครับ
เมื่อกี้มันพวกกูอยู่เลยนะ
อ่า
ไม่ทุก อี พี ผมแพ้มาตลอดเลย
อ่าและคนที่แพ้อีกคนหนึ่งครับไอ้กา
เอ๊ะ
ไอ้นี่นับว่าแพ้เหรอไม่มีเป็นที่สองเหรอ
แพ้ชนะคนเดียว
ไม่มีชนะคนเดียวและบทลงโทษของเราครับอยู่ตรงนี้
มาแล้ว
คือเจ๊ยังดีไงน้องไม้ใส่ให้
เออไงไม่เป็นไรหรอกก็โอเคอ่ะ
เอาน้องไม้มาใส่ไว้
อ่า
อ่า
เนี่ยน้องไม้เหมือนกัน
คุณถ้าคุณขอผมจะให้คุณ
แจ็คนี่แน่นอนว่ะ
ไม้เหมือนกันไม้เหมือนกัน
ไปช่วยหน่อย
เอ อมา
หนึ่งสอง
ผมรักคุณมากผมให้คุณเต็มที่อยู่แล้ว
เอาเลยครับ อือหือ โอ๊ยไม้อย่าทำพี่ อย่า
ไม่ไม่ไม่เอา
ไม้อย่าทำพี่
แล้วต้องทำอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยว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 ตรงนี้ไม่ตึงตรงนี้ไม่
ไม่ไม่เอา
โอ้ โห
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเลื่อนนิดนึงมาต้องเลื่อนนิดนึง
หนูจะทำจุก
เอาได้เลยลูกเอาเลย
อือหืออือหือ
หนูถ้าถ้ายังไงถ่ายเสร็จเอาเจ๊กลับไปเล่นที่บ้านได้แล้วนะโอ้มันสนุกมากเลยอ่ะ ทำไมมันสนุกขนาดนี้อ่ะ
โอ้โห
ทำอีกข้างได้ไหมคะ
เอาให้มันสุดๆเลยลูก
และนี่คือโฉมหน้าผู้ถูกลงโทษปรบมือเขาหน่อยครับผม
สะใจกันนะสะใจกัน
นกนก
สนุกกันเลย
และที่สำคัญต้องขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
โอ้
น้องถือว่าเป็นแขกรับเชิญร่วมทีมของเราทั้งสามท่าน
ใช่ฮะ
นะครับน้องเกดน้องพลอยและน้อง
แทน
แทนอ่านะพี่ๆทั้งสามคนมีของที่มอบให้ด้วยวันนี้
สุดยอด่
นี เอาไปกินกาแฟกันให้ตาค้างกันไปเลยค่
Voucher นะสองพันบาท
มอบไปเลยขอบคุณ
ะ
นะครับผม
ครับขอบคุณครับ
มอบไปเลยนะครับ
อ่า
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
อะไรอ่ะ
ก็ก็แบ่งกันคนละครึ่ง
ก็มอบแล้วไงทำไมอ่ะ
โอ้โห
ก็เหนื่อยด้วยกันน่ะ
อัน
พูดจริงๆพูดจริงผมดูพวกคุณไม่ผิดเลย
ทำไม
พวกคุณเนี่ยดูเว็บแรกก็รู้ว่าพวกคุณเป็นมิตร
อ๋อเป็นมิตรภาพ
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
โอ้โหงั้นเอาไปเลยอ่ายินดีด้วยครับ
อ๋อนี่ หยอกกันเล่นหยอกน้องเล่น
วันนี้ขอบคุณก่อนแขกรับเชิญที่น่ารักของเรา
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
น้อง ดับเบิลยู เจ ย่อมาจากไหนนะ
มันย่อมาจากชื่อจริงกับนามสกุลค่ะวีรพรจิรเวชสุนทรกุลแล้วก็
อ๋อ
นี
ไมค์
อ่า
อ๋อ่ ขอบคุณน้องไมค์มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และสองสีสันหลักของเรานะครับขาดไม่ได้เลยขอบคุณพี่แว่นและขอบคุณเจ๊ดำขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับสนุก
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
มากวันนี้ ขอบคุณครับ
สำคัญที่สุดครับทุกคนครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอบคุณครั
ขอนแก่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ และขาดไม่ได้เลยผู้สนับสนุนที่เรียกว่าให้ความอบอุ่นกับพวกเรามาตลอดเพราะเขาจ่ายเงินเราทุกครั้ง
ค่ะ
สุดยอด
นะ ขอบคุณการีน่าและขอบคุณฟีฟ่าออนไลน์สามครับขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ คราวหน้าครับติดตามให้ดีฟีฟ่ามหาลัยจะไปที่มหาลัยไหน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับอยากจะเอ่อเขาเรียกว่านำเสนอมหาลัยตัวเอง
อ
นะครับก็ไปืโพสต์ไว้นะครับทางช่องทางของฟีฟ่าออนไลน์สามเราทุกช่องทางเลยนะฮะ
ม ค่ะ
ครับ
อ่าและที่สำคัญครับติดตามง่ายสุดนะฮะช่วย subscribe เราหน่อย
สับตะไคร้
Subscribe
ขอบคุณมากครับผมนะฮะเท่านั้นเองคุณก็ได้ดูติดตามทุก
โอ้
episode แบบไม่ตกไม่หล่นแน่นอนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมอ่านะฮะวันนี้ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับเจอกันใหม่คราวหน้าฟีฟ่ามหาลัยสวัสดีครับ